อ่าสบายดีพี่น้องมื้อนี้พากันมาลอกซอกกะปอมว่าซั่นซะเนาะ
พอกระป๋อง
บรรยากาศทุ่งนาที่บ่มีข้าว
มีบ่เข้ามานี่
เดี๋ยว เราสิมาซอกกะปอมไปเฮ็ดก้อยกิน เคยกินบ่ล่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะเป็นจั่งใดอาหารบ้านเราเดี๋ยวมาพ้อกันอีกตอนเห็นเนาะ
กลับ กลับมาตายเดี๋ยวไปเลยมองขี้เขาผิดไหม
เอาฮะ
ไปไป
อะไร
เฮ็ดโต
แหงตี้มึงขี่รถกลับมาบอกกูล่ะ
เฮ็ดโตแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาสิพาไปเอา
อ่ะนี่ทีมงาน
งานนี่เนาะ
ทีมงานผู้นี้ถือว่าขี่รถไปซอก
ไป
ไปซอกไปซอกโตเนาะแล้วก็กลับมาบอก ไปเลยไปเลย
เออพี่ได้เพื่อนน้ำมันไม่ได้กินตกเริ่มแรกเรื่องไงเนี่ย
ช่วงนี้น้ำมันถือเพิ่นว่าเด้ขี่รถรถ
โอ้โอ้โอ้เผยทางคนกู
เรียบร้อย
เยี่ยม
ซอกไปทางด้วยมันได้กี่ไป
ก็แล้วกู
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไม่ก็มันแหละปักมือเรียบร้อยแล้วรับก่อนกันเดียว
เฮ้เห็นดิเฮ้
นี่นี่หลังหัวเตี้ยไหนนี่นี่นี่
เฮ้
โอ
นี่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 
้ เห็นเลยล่ะเฮ้ยถ่ายคลิป
ไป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 เอาไปเอาไปเอา
โอ้กูโป้งมีบอดี้ละค่ายหน้าเลย
โอ้แม่งกูเลยซอกอยู่พุ่นนี่พี่น้องเห็นแล้วกะปอมกะปอม
ผักบัวหรอ
เห็นบ่วงไปได้สุนะ
เว้ย
โอเค
ได้ม่วงน้อยมานำนี่สิเอาไปก้อยใส่
สั่นสั่น
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องครับ
ได้แล้วได้แล้ว
คือเดียว
กะปอม
มีว่าเนาะไอ้เสียน้ำมันรถกูหน่อย
ไปไปเอาตัว
นี่ตัวนั้นน่ะนี่นี่
ฮะ
ใบไม้นี่
เฮ้
นี่ดำๆเนี่ยมันม่วนๆเนี่ย
โอ้ พวกมาเที่ยวนี่
อือ
เออ
เออซ้ำเอาตัวเอาได้หน่อย
เออโอ้มันเยอะไปเลย
นี่อีกตัวหนึ่งงอยจอกปอก
โอ้ยจักบอก
โอเคโชว์ฝีมือดู
โอ้มือสั่นให้คนมึงซ้ำ
อ๋อ
ลองกันเด้อลองกันเด้อบ่ได้คล้องโดนแล้วเด้อ
ผิวเลยนะ
น้อง
โอ้ยดีๆแม่เอ้ยใช้ก็ได้ใช้ก็ได้ สั่นละ
ไอ้ยืดไอ้ยืดไปข้างหน้าไหม
มือสั่นละ
ได้ละ
ดี
ผิดพลาด
เฮ็ดแหงบ่แหงค่อยๆมิ
ช่วยบ่ได้มันมันคาไปไหมเตะไปไหมเตะออก
มันยังงงไม่อย่างกายนะหัวซิว
ไม่ยังกายกูวึดมันวะ ปล่อยค่อยค่อยๆเฮ้ย
จับพร้อมจับพร้อมไหม
จับ
ผมกล้า อ้าวอ้าวอ้าว
เอาจะออกเลยเด้
โอ้ยอยู่ได้บ่ได้อ่ะ
กระจอกกันจับกระป๋องเลย
กินก้อยกับ
นี่เอาตีนเหยียบเลย
กัด มันคือไดโนเสาร์กัดบ่วะ มามานี่
เออนี่ ได้หลายแล้วกัวเว้ย
พอ
มาแล้วนะ
เต็มกระตุกแล้วกัว
มามาแล้วนะแล้ว
เออ
นี่ว่าสิ
ไป เบิ่งมันขึ้นอยู่ใน เอามันขี้ซุกไปตายเลยไปดิ
รถกับรถกูมัน ซุกมันซุกรถกูไปเฉย
เนี่ย
เตะมันงอกได้ออกเงินเอ๊ะวะ
เออออกเลย กระปอมกระปอม
ผมกล้า
กิ้งก่าเหมือน
สัตว์ประหลาด
บ้านค่อยบ่เอิ้นกิ้งก่าบ่เอิ้นกระปอมแต่ค่อยเอิ้นไดโนเสาร์น้อย
สัตว์ประหลาดหางยาว ดมกลิ่นด้วย บอกแม่ดมกลิ่นเอาไม่ได้ธรรมดาเลยแม่ดมกลิ่น จับไปฟองดมกลิ่นไปพร้อม ดังดีดังมากไล่มา
โอ้ได้หลายเตือนแล้วพี่น้อย
ได้หลายแล้วเนาะ
ก้อยกระปอม
ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเมื่อยแล้ว
แกะเอาดู
ก้อยกระปอม
จะเสื่อมแล้ว ตายบีบกระป๋อมตายหมดนะ
เต็มเลย มันก็เจาะหูอยู่ บ่ตายติ
ไปไปพอละ
ตายโอ้ยชีวิตตาย
ลา
ไป
ก็ดีนะ
ไปเฮ็ดกินบัดนี้เฮา
พันกันอุ้ม
เดี๋ยวจะไปเบิ่งอ่าสูตรเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบให้กินเด้อให้เบิ่งเด้อ
เอาไปนี่
ไดโนเสาร์
รีบกูแล้วรีบกูแล้วไดโนเสาร์น้อยไป
คลิปคลิปคลิปจบ
เอาละเจออีกแล้ว
นี่พี่น้อง
กล้องบ่ได้เนาะกูเบิ่ง
กะปอมเลยพี่น้อง เบิ่งอาจารย์มันเฮ็ดคิวได้ โอ้บักเป็นอันถ่ายคลิปจับได้
จับจับ
จับ บักถ่ายคลิปจับได้ บักนี่คิวอยู่
บึก บึก
แม่นอยู่หม้อรถติดที่ต่ำเลยยังบ่เห็นเลย
ขับคาบขับคาบเยอะมันว่าได้ฟังเสียงเอาแม่งบ่ได้กิน
มันคือกันกับใบอ้อยเลย
โอ้มันเปลี่ยนสีคือกระทางเลย
เอาให้บ่จับปุ๊บแล้วแม่งคอเสาแดงเลย
อืม
เต็มแล้วพี่น้อง เต็มกระตุกแล้ว
คอแดงนี่มันซอกคู่มัน
เราจะไปเฮ็ดเมนู อันฟ้าทลายโจรให้กิน
มีเหล้าขาว
อ๋อ มันไงกูวะ
เออพูดกันไป
เอา
เอาเข้ามาพูด
เอา
มามาเมียนเก็บเครื่องไป
มันเห็นนำทางเลยใช่ไหม
เห็นทางคุบเอาไป
เอา
ฮะเดี๋ยวเจอกันไหมตอนตอนให้กินเนาะ
เอาง่วง มึงจุกเอาไหม
ปล่อยลงเลย ทอดทอดทอดออกเลยนะ
เอาตัวลึกมาทดสอบกันแล้ว
บ่ออกนะหอยมึงว่ามันขึ้นบ่ได้เนี่ยบ่ได้ดอก ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ ทอดเลย ฮะ เฮ้บ่ออก
ที่เดี๋ยวเรากวางดู
ปาดเลยปาดปาดออกเลย มันเมื่อยอยู่มันบ่เล่นมันจะฟ้ามันฟื้นถึงหรือบ่
เฮ้ยเอาออกมาแล้วก็สังหารเลย
ชั่วเอารถนะ
บ่ได้บ่ได้
มันอย่าเบิ่งนะดิโอ้ได้หลายตัวเติบ
ชอบเลย
ล้นแล้ว แมงเม่า หัวไดโนเสาร์ง่ายแค่นั้นเนาะ
ไดโนเสาร์พี่น้อง
ห้ามเห็นของมีคม เด็กๆไม่ควรดู กัดบูด
สั่นกันพูดเหรอ
อ่าปิ้งแล้วบัดนี้
อืมแค่สกวงเลย เฮ็ดไปทั่วทีป ว่าไปเรื่อย
ไดโนเสาร์ได้นี่เนี่ย
ไดโนเสาร์น้อย
กำลังฟักพี่น้องพูดขั้นตอนการฟักแล้วจากน้อยสิได้สาวแล้วเนี่ย
ยี่สิบ
สิบสามสิบ
โอ้ยบุดพูดพูดยังจากตัวนี่
ว้าว
ฟักไปได้ไหมยะแล้วก็เอาจะข้อคิดว่ายังได้ไหม
นี่วิธีการฟักนะพี่น้อง โอ้มันฟักค่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวมือมันขาด
มีดมันบ่เข้าเนาะของมีคมนะเนาะ
อืม
อืมแตกซะ
อันนี้
ขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดเมียกูเลยเนาะ
อันนี้เป็นส้มผงม่วงเนี่ยนะอ่ะหยิบหยิบส้มม่วงดูสแต็กส้มผงม่วงกี่บาทดู
ให้เลย อ่าอ่า
ไปละลายด้วย
โอ้ยบอกเผ็ดแห้งเฮ็ดเส้นกูแล้วบัดนี้
อันนี้ก็มันยังละลายเนาะแบรนด์
เอาจากหนึ่ง
ของแบรนด์เขาเอาเนี่ย
เฮ้ยเฮ็ดมาลำมาลอยกูคนหูผู้ดีมามา
เออ
เรียนได้ไหมมา
เมาก่อน
อันนี้เนาะ
เฮ็ดไหมดูเฮ็ดไหมดูให้ผมให้ถ่ายถ่ายวิดีโอดู
บอง มักไข่เน่าเนาะ อันน่ะเป็นยาชูกำลังสั้นดีว่าซั่นนี่
ใจ ปิ่นให้เพิ่นเบิ่งดู
ไม่
เด้
ปิ่นไข่เน่าฮะ
เป็นยาชูกำลังสั้นดีว่าซั่นเด้
สองคนเลย
เอาหน้าไป
เจ้าของซ่องบ่แก้ว
เออ บองมาไข่เน่าเลยพี่น้อย
เจ้าของซ่องบ่แก้ว
ถ่ายภาพมันก็
บอกถ่ายหอมนี่มาถ่ายอันเดียวคนนี่อ๋อ
ไข่
ส่วนกู
เอามือเอามือ
แอคชั่น
ขัดพูด
น้ำตาลแล้วสุ
เวียเขากองลูกดีเลย
แม่ครัวอันนี้นะ
พ่อครัวอยู่พุ่นพ่อครัว
เอาปิดปุ่มสิบอ
ใส่อีกใส่อีกน้ำแป้งหวานนั่นน่ะใส่อีก
ใส่ลายแซ่บหลายใส่น้อย
ปลา
เอ้
แซ่บน้อย
ยเส้นแหละ
สบายสบายสบาย
ผู้สาวได้นี่นะเอ็ดนะ
แต่โอ้ยไว้
อ่ะมาเฮ็ดป่นได้บัดนี้
เฮ็ดดิบก็
มันเวอร์เซา
ดีป่ะ
ใส่
ซี่
ซอยแล้วป่ะ
เผ็ดดิบใส่
ซอยแล้วป่ะ
กำลังที่ใส่
เริ่มซอยเริ่มเอ่อเริ่มปรุงแล้วตอนนี้
ว่าเรื่องเงิน
ไม่มี
ว่าเรื่องน้ำหมักมื้อนั้นตื่นเช้ามาวานนี้คือ
ตัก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 
เห็นเห็นเหล้าตั้งอยู่อันเจเฮือนนั่นแหละ
ฮะ
บ่ฮักกูกลับคืนมาเมื่อช่วยบ่เห็นละตุกกระเปแซ่บๆอยู่หน้าเฮือน เมียกูดอกขี้หมดเหล้าเกือบเต็มตุกอันนั่นแหละตุกเป๊ปซี่แหละโอ้ยเฮ็ดเกียงตับ
เพื่อกิน
ไปไป
ตุกเกือบบ่เห็นดีแน่บ่จุดเบิ่งความ
อือ นะบนก้อยหอมได้ก้อยกะปอมได้นี่
อืม
บนก้อยกะปอมก็ได้ก้อยไดโนเสาร์
ก็ไดโนเสาร์
ไป
ไป
บ่าวหอมแก้มหอมปากเอาบ่
เก่งๆเลย
เดี๋ยว เตรียมเตรียมครับเตรียมหอมแก้มก่อน อืม ข้างหลังข้างหลังเน้นเน้นมักเผ็ดเน้นมักเผ็ด
เอาละพี่น้องเอาละ แซ่บ
อืม
เฮ็ดแบบง่าย สมพอแล้วฟันบ่เข้าอีกเด้อ
ของดีของดี
ฟันกูเย็น
ฟันเล็บตีน
อู้สุ แซ่บคัก ก้อยกะปอม เชื่อที่ได้กินแม่บ่แม่นง่าย หอบ
นี่ไหมโปรโมทนี่ไหม
ปิ้งแก้ว
นี่คือ ปิ้งเขียด
ตายแล้ว
คนเป็นคนเฮ็ดนะ
เฮ้ยมัน
เอาข้างในด้วย
เอาหลายๆ
ตอนที่ผลิตลูกผมมันจะคิดเห็นแต่กระปอมนะ
เอาแล้วตรงนี้นะใส่ยั่วเลย
เดี๋ยวยั่ว
ยั่วๆจ้า
อืมอร่อย
อืม
อืม
สาวสี่เห็นแล้ว
อร่อย
อร่อย
มันอยู่แล้วมึงก็ว่าอยู่แล้ว
จนไปที่ต้มงูชิงมากิน
โอ้ บ่บ่หลายสำ
พอละอิ่มแล้วอยู่ละ
แกงตับ เอาละสำหรับคลิปนี้สำหรับอ่าคลิปหน้าเราจะไปเฮ็ดหยังกันต่อเนาะ ให้
ไปลงไปลงเล
หัวหน้าห้อยเพิ่น จัดการเอง
อืม บอกว่าเป็นหัวหน้า
ปิด ปิด ปิดคลิป
มึง เตรียมกันมาก่อนดิ
กินหลายเดี๋ยว
ตัดเอา
ปิด
<laughs> ปิดแล้วเนาะ โอเคไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเรา